หญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเข้าแจ้งความกับตำรวจราชบุรีว่าถูกตำรวจตระเวนชายแดน หนึ่งสามเจ็ด เรียกเงินหลายแสนบาทแลกกับการปล่อยตัว หลังสามีถูกจับกุมยาบ้า สามพัน เม็ด แล้วคุมตัวไปสอบสวนที่กองร้อยตชดหนึ่งสามเจ็ด อำเภอสวนผึ้ง โดยหัวหน้าชุดจับกุมได้เรียกเงิน ห้าแสน บาทแลกกับการปล่อยตัวตนเองและสามี จึงยอมให้เงินสดและสร้อยทองหนัก ห้า บาท แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวตนเองเพียงคนเดียว ส่วนสามีถูกดำเนินคดีมิหนำซ้ำหัวหน้าชุดจับกุมยังโทรมาเรียกเงินรายเดือนอีก หลังรู้ว่าปล่อยเงินกู้จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความล่าสุดพลตำรวจตรีวชิรพงษ์อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี สั่งพนักงานสอบสวนสภ.เขาดินเร่งสอบปากคำทั้งสามีภรรยาเพื่อเอาผิดกับชุดตำรวจดังกล่าวแล้ว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ